ทำยังไงให้เขาคุยแชทมากขึ้น สวัสดีครับ ผมครูร็อปสอนจีบความรักสายดำข้อแรกนะครับ คุณจะต้อง pinpoint the reason behind his dry texting นะครับ หมายถึงให้คุณนะหาสาเหตุก่อนนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรเขาถึงไม่ค่อยตอบแชทคุณครับ วันนี้นะครับมันอาจจะเกิดจากอะไรนะครับ มันอาจจะเกิดที่นะครับเขาอะก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่นะครับชอบคุยเทคหรือเปล่า2นะครับถ้าเกิดเขาไม่ชอบคุยเท็กซ์มันก็เรื่องปกตินะครับที่เขาอะจะไม่ตอบแชทคุณนะครับเขาอาจจะสะดวกโทรหรือเขาชอบวิดีโอคอลอย่างนี้มากกว่านะครับก็ให้ดูนิสัยเขาก่อนนะครับว่าเป็นเพราะอะไรครับ2ครับเขาติดอะไรหรือเปล่านะครับเขาติดงานไหมหรือว่า ป่วยหรือเปล่าไม่สบายพ่อแม่เขาป่วยหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ3นะครับปกตินะครับก่อนหน้านี้เขาเคยส่งข้อความหาคุณอะเป็นเท็กซ์ยาวๆหรือเปล่าแต่ตอนนี้ส่งสั้นลงอย่างนี้ก็แสดงว่าความสัมพันธ์เริ่มเสื่อมอันนี้ต้องแก้ไขนะครับแต่เมื่อก่อนส่งสั้นๆเดี๋ยวนี้ก็ยังส่งสั้นๆก็แสดงว่าเป็นนิสัยของเขานะครับมันก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับหรือนะครับหาสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรตอนแรกๆคุยกันแต่เรื่องหวานๆเรื่องสนุกหรือเปล่านะครับเรื่องดีๆนะครับเรื่องมีความสุขหรือเปล่าแต่ตอนนี้มีแต่บ่นกลด่ากดดันจับผิดนะครับเรียกร้องความสนใจประชดอย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาก็ไม่อยากคุยด้วยแล้วนะครับเพราะว่ามันน่าเบื่อนะครับหรือนะครับเป็นไปได้ไหมว่าวันนี้นะครับตอนที่เจอคุณใหม่ๆนะครับเขาคุยคุณดูสวยนะครับคุณดูรวยนะครับคุณหุ่นดีนะครับแต่ตอนนี้คุณพังแล้วนะครับคุณพังนะครับคุณไม่รวยแล้วนะครับคุณไม่สวยแล้วนะครับนิสัยไม่ดีแล้วนะครับพูดจากที่พูดเพราะๆตอนนี้พูดไม่ดีแล้วนะครับแบบนี้ก็มีแนวโน้มที่เขาจะหายครับดังนั้นคุณจะต้องหาสาเหตุก่อนนะครับว่า ตอนแรกที่คุยดีๆทำไมนะครับแล้วตอนนี้ที่หายไปเป็นเพราะอะไรนะครับหาสาเหตุเพื่อจะได้แก้ไขนะครับถ้าเกิดวันนี้คุณดูไม่สวยแล้วคุณก็ไปทำสวยนะครับเขาถึงอยากจะคุยกับคุณมากขึ้นนะครับหรือคุณนิสัยไม่ดีแล้วพูดจาไม่ดีแล้วมีแต่กดดันมีแต่คุยอะไรที่น่าเบื่อนะครับไม่เคยศึกษาทักษะในการคุยนะครับไม่เคยลงทุนนะครับกับความรู้นะครับที่เป็นจิตวิทยาที่จะคุยแล้วทำให้คนเสพติดแล้วก็คลั่งรักเราตลอดชีวิตทำให้จิตใต้สำนึกเขาติดหนี้เราแบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นนะครับคุณหาสาเหตุให้เจอแล้วก็แก้ไขตรงนั้นครับเพื่อให้เขานะครับอยากจะตอบแชทของคุณมากขึ้นครับและใครอยากได้เทคนิคลึกๆนะครับในการที่คุยแชทนะครับหรือจีบผ่านแชทครับครูแนะนำนะครับให้ไปทบทวนได้ในคลาส Dark Chat ครับสะกดจิตให้เขาคลั่งรักผ่านการคุยข้อความครับคลาสนี้จะทำให้เขานะครับเสพติดคุณนะครับให้เขาคลั่งรักคุณนะครับผ่านการคุยข้อความใครสนใจนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับและถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องความรักนะครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ